สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเปียกข้าวปุ้นบายกะฉ่อน แล้วก็คุณเอ็มบายกะฉ่อนพี่น้องบายกะฉ่อนนะครับขณะนี้ ทีมงานกะฉ่อนดอทคอมนั่งอยู่ที่หน้าองค์พระรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณทั้งเก้าองค์นะครับซึ่งทั้งเก้าองค์นี้ผ่านพิธีมหาเทวาภิเษกเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตอนนี้บริษัทกะฉ่อนดอทคอมได้นำพระองค์ท่านมา standby ที่ด้านในบริษัทเพื่อรอเข้าพิธีอันยิ่งใหญ่ที่จะถึงในเร็ววันนี้นั่นคือพิธีสมโภชและเบิกพระเนตรของพระองค์ท่านนะครับซึ่งท่านได้ชมคลิปก่อนหน้านี้คงจะพอทราบรายละเอียดแล้วว่างานของเราจะเริ่มวันไหนเวลาใดและมีอะไรบ้างแต่ตอกย้ำอีกสักนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่พลาดคลิปก่อนหน้านี้ว่างานของเรานั้นจะมีในวันที่เท่าไหร่ครับพี่เอ็มครับ
ครับผมพี่เปียครับ
ครับ
ก็จะเริ่มวันที่สี่กรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับ
อืม
เวลาบ่ายโมงสิบเก้านาทีครับ
ครับ
ณโบสถ์น้อยหน้าพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับ
สุดยอด
พวกเราจะนำริ้วขบวนทั้งหมดเนี่ยครับ
ครับ
จากวัดอรุณราชวรารามเนี่ยครับ
ครับ
เดินแห่ขบวนมา ผ่านหน้าสอนอบางกอกใหญ่
อืมเลาะมาเรื่อย
เลาะมาเรื่อยๆเลยครับจนมาถึงหน้าบริษัทกะฉ่อน ดอทคอม เพื่อประดิษฐานองค์พระรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชของชาววัดอรุณครับ
อืมซึ่งศาลจุดหลักของเราตั้งอยู่ที่ด้านหน้าบริษัท
หน้าบริษัทกะฉ่อนครับ
ทุกอย่างตอนนี้แล้วเสร็จสมบูรณ์บอกได้เลยว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
สวยงามมาก
รอวันอย่างเดียวครับตอนนี้ครับผม
อื มใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครับผม
พี่น้องครับ
ครับ
ความบันเทิงในตอนนี้มันต้องน่าเริงกันหน่อยอะ
ต้องทำต้องทำต้องทำความบันเทิง
อ่าริ้วขบวนแห่จากวัดอรุณเนี่ยที่จะมาที่หน้าบริษัทนี่ไม่ใกล้ไม่ไกลเดี๋ยวนะในริ้วขบวนแห่เป็นยังไงบ้างครับ
เขาว่าเก่งนะเก่งหนากระตั้วคุณเปียกเคยได้ยินไหม
หืม กระจั่ว
คณะขุนพลเจริญพร
โอ้โห เอ่ยชื่อมานี่ขึ้นสมองปี๊ดเลย
ครับ
ตีลังกาตั้งแต่วัดอรุณมาหน้าบริษัทนี่ยังไหวเลย
มานี่เลยอ่ะครับผม
ตีลังกาทั้งคณะเลยครับคณะนี้
โอ้โห กระ กระตัวคณะนี้ระดับชาติ
ระดับชาติครับ
ระดับประเทศเลย
ตีลังกาทั้งคณะครับ
<laughs> วันนั้นบอกอย่าตีเยอะนะเดี๋ยวเป็นลมไปหมด
ไม่เป็นไรครับพวกนี้เขาแน่นอนอยู่แล้ว
อ่ามีมีมีไหมครับพี่
สิงโตก็ระดับชาตินะครับ
คณะอะไร
ศิษย์ลูกเจ้าพ่อบวชบนครับ
พ่อบทบน
ครับแชมป์
แชมป์ประเทศไทยสองสมัย
ครับผม
ตอนนี้เขาต่อตัวได้ถึงเจ็ดชั้น
ถูกต้อง
ใช่ครับ
โอ้โห
เป็นคณะเดียวในประเทศครับ
สุดยอดมากๆนะนี่นะ
ครับผม
โอ้โหวันนั้นก็จะมาต่อตัวให้ดูด้วย
เจ็ดชั้นครับ
อืมมีอะไรไหมครับพี่
มีครับ
อืมหืม
กระบี่กระบองโรงเรียนพาณิชย์ราชราชดำเนินครับ
อ๋อนี่ก็ดังมาก
ครับผม
ครับผม
ได้ข่าวว่าชุดใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้ว
ผมผมผมอีกอย่างผมไม่อยากบอกกลัวคุณเปี๊ยกนั่งไม่ติดเลยดิ
อะอะไรเล่ามันมีอะไร
พินแคนนะครับ
พินพินแค่ฮาว
ใช่
เฮ้ยมีพินแคนมาเสิร์ฟนั่นกี่เดือน
นั่นละ
มามามาอ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
ใครอ่ะ
พระมันผมใช่เลยนี่เลยวัดบางแวก
ใช่
ท่านพระครูธีรธรรมานันท์ เจ้าอาวาสวัดบางแวก
ครับผม
ท่านเป็นพระเกจิที่สุดยอด
ใช่ครับ
อารมณ์ดีด้วย
อารมณ์ดีมากครับ
เอาพิณแคนมาซอย
ครับผม
คนบ้านเฮาเด้อพี่น้องอย่าลืมมือนั้นมาร่วมงานเด้อเซิ่งเต็มที่เลยสนุกสนานได้เต็มที่
ครับ
ครับ
โอ้โหเจ้าอาวาสวัดบางแวกเจ้าคณะแขวงบางแวกท่านพระครูธีรธรรมานันท์โอ้ส่งพิณแคนมาช่วยผมต้องมาพลาดไม่ได้นะครับแล้วท่านที่มาร่วมงานในวันนั้นนะครับท่านผู้ชมครับร่วมรับแจกพระผงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาวอรุณ
ใช่ครับ
แจกฟรี แล้วก็บอกไว้เลยครับว่าเหรียญของเราที่จะแจก หมดแล้วนะ จะหมดแล้วนะน่าจะหมดแล้วนะ
หมดเลยครับหมดแล้วไม่เชื่อว่ามีน่าจะหมดครับหมดแล้ว
หมดเลย อ่ะถ้างั้นก็พลาดไม่ได้นะอ่ะท่านผู้ชมครับสามารถติดตามรายละเอียดการแจกเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณวาระที่สามในวันที่สี่กรกฎาคมและวาระที่สี่นะครับในวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมที่ทางทีมงานกะฉ่อน
ครับผม
ดอทคอม ได้นำสิ่งดีๆมาให้กับท่านผู้ชมโดยในห้างวิทย์วัดอรุณและเฮียโตวัดอรุณรายละเอียดสำคัญต่างๆนานาทั้งสิ้นสามารถติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอทกะฉ่อน ดอทคอม โซเชียลแคมก็กะฉ่อน ดอทคอม ถ้าไปทาง YouTube ที่ค่ายเพลงกะฉ่อน ดอทคอม และ Facebook ของเราครับที่แฟนเพจ กะฉ่อนคลิปเด็ดอีกหนึ่งช่องทางครับไม่ควรพลาดแน่นอนเลยนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอทคลิป ดอท กะฉ่อน ดอทคอม รวบรวมคลิปดีๆเด็ดๆทั่วโลกสกรูปต่างๆไว้ที่นี่ไม่ควรพลาดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับวันที่สี่พอกัน